โอเคครับวิทย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวในฐานะศิลปินนิดนึงครับ
ชื่อ ธีรวิช ภูผาครับผมชื่อเล่นชื่อวิทย์ครับ
ครับผมเป็นศิลปินอิสระใช่ไหมครับตอนนี้สร้างสรรค์ผลงานมานานหรือยังอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ตอนนี้เรียนจบมาได้ประมาณ 3-4 ปีครับ
จบที่ไหนครับ
ราชมงคลธัญบุรีครับ
โอเคครับผมแล้ววันนี้เอา ภาพมาแสดงในนิทรรศการคืออะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม
ก็เป็นการตีความต่อจากคอนเซปต์รวมที่เป็น ราพณาสูรนะ
ครับผม
ได้ยินคำนี้แล้วมันนึกถึงการ ต่อสู้หรือ ทำลายล้างอะไรเงี้ยครับผมก็เลย
อืม
นึกถึง การสร้างขั้วตรงข้าม ทางการเมืองของ ประวัติศาสตร์ไทยครับ
อืม
ที่มัน พยายามจะสร้างขั้วตรงข้าม ปลุก ฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นผีเป็นปีศาจ แล้วก็นำไปสู่การลดทอนความเป็นมนุษย์ของคนครับผม
ครับผม
จนหลายๆครั้งในประวัติศาสตร์มัน นำไปสู่การสังหารหมู่หรือ
อืม
ความรุนแรงที่มัน
ก็คือลากพลังศูนย์ไปเลยใช่ไหม
เกินไป ใช่ครับ
ในส่วนตัวนี้เราสู้กับตัวอะไรนะเมื่อกี้บอกซอมบี้
ใช่ครับเป็นซอมบี้
นะเป็นตัวแทนของความ
เป็นเหมือน เราจะได้ยินคำว่า ฝ่ายหนึ่งมันจะปลุกผี
อืม
อันนู้นผีอันนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยผม เป็นการปลุกขึ้นมาลอยๆแล้วก็ไม่รู้ว่า มีอยู่จริงๆหรือเปล่าเขาชั่วจริงหรือเปล่าเลวจริงหรือเปล่าเงี้ย
ครับผมแล้วตัวฮีโร่ล่ะตัวคนที่ทำลายล้างที่ฆ่าสิ่งไม่ดีทำไมใช้เป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงไหม
ใช่ครับจริงๆเป็น
นะ
สองชิ้นจะเป็นเด็กก็คืออยากจะพูดถึงในความรุนแรงทางการเมืองมันยังมีเด็กอยู่ครับผม บางทีผู้ใหญ่พยายามจะยัดเยียดความเชื่อให้เด็กเชื่อแล้วก็คิดอย่างนั้นนะครับ
อ่า
อย่างชิ้นนี้ที่ใช้เป็น ธนูก็คือผมมีความรู้สึก กับการยิงธนูว่ามันเป็นการทำร้ายกันด้วยแบบมันเป็นอาวุธที่มันโบราณเนี่ยฮะ
อืมพุ่งเป้าไปเลย
ใช่
ตัวซ้ายนี่เป็นเครื่องเล่นไหมเป็นเครื่องเกมสมัยก่อนมันคือมันแทนอะไรยังไง
จริงๆเป็น เราจะได้ยินคำบ่อยๆคือเกมการเมืองอะไรเงี้ยผมก็ใช้แทนเป็นมัน
อ๋อ
ระบบมันผลิต ผีผลิตอะไรขึ้นมาให้เราเกลียดชังเนี่ย
ครับผมได้ครับส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับเป็นเหมือนภาพซ้อมมวย
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้เป็น แนวคิดมาจากไหนทำไมต้องเป็นมวย
จริงๆไอ ผม เรียกว่ายังไง
ใช้เด็กเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ใช้เด็กผู้ชายกำลังเหมือนพันชิ่งบอลกับตู้เกม
ใช่ เหมือนมวยมันเป็น ศิลปะประจำชาติไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
งานชิ้นนี้ก็คิดขึ้นมาจาก กลุ่มสีของธงชาติ ครับ
อ๋อก็คือแดงขาวน้ำเงิน
ใช่ครับแต่สีน้ำเงินจะถูกซ่อนอยู่ข้างในเงาครับ
อันในสุด อ่าแล้วมีผู้หญิงที่กำลัง ติดกำเวทอันนั้นเขาก็ชกลมอยู่ใช่ไหม
เป็นเหมือนการสอนชกมวยครับผมรูปนี้คอนเซปต์หลักๆเป็นเหมือนเทรนเนอร์สอน เด็กกำลังต่อให้เขาต่อสู้
อ๋อ ในส่วนตัวนี้ เป็นสังเวียนเป็นเวทีมวยก็คือสังเวียนเลยแล้วก็เอาเด็กเข้ามาก็คือเหมือนให้เด็กเป็นตัวแทนต่อสู้ส่วนตัวซ้ายมือก็เป็นเครื่องจักรเหมือนกันเครื่อง
ใช่ครับ
punching ball
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันสองตัว
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ภาพโฆษณาชวนเชื่อของยุคสงครามเย็นนะครับ
อ๋อ ได้ได้ได้เทคนิคนี้เป็นสีน้ำมัน
ใช่ครับสีน้ำมัน
ผสมสียังไงเอ่ยทำไมสวยจัง
ก็
อันเนี้ยสีธงชาติรู้แต่อันเนี้ยสีสวยสีออกเขียวก็เขียวม่วงก็ดูแบบมีเฉดมีอะไรซอมบี้ก็ดูไม่ได้ดำนะซอมบี้ก็ม่วงๆคล้ำ
ใช่ครับเป็นม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน
ๆในส่วนตัวนั้นได้ครับ
ครับผมก็ เรียนเชิญทุกคนเลยครับผมที่ ชอบ ในงานศิลปะครับ
ครับผมมาชมที่
สามารถมาชมงานของผมแล้วก็ศิลปินอีก19ท่านได้ที่ Joyman Gallery ครับ
ครับผมโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ